ชะตาฟ้าหาญกล้าท้ายอดคน ตอนที่ ยี่สิบหก จะเข้าไปให้ได้ หลังทั้งสองฝ่ายนั่งลงฉินอีก็เซ็นสัญญาอย่างไม่รีบร้อน ทั้งยังจงใจหาเรื่องพูดคุยเพื่อถ่วงเวลา ได้ยินหลิงหลงบอกว่าคุณรู้จักหลัวคังอันกับหลิงยวนเหรอคะ ก่อนหน้านี้ไปหลิงหลงเล่าเหตุการณ์ที่ทั้งสามคนเจอหน้ากันให้เธอฟัง ตอนนี้จูลี่เองก็รู้จักชื่อของหลิงยวนแล้ว จึงเข้าใจในสิ่งที่เธอถามยิ้มตอบว่า พวกเราสามคนนั่งเรือคุณลำเดียวกันมายังเมืองปูเชวี่ยอค่ะ ก็ไม่ได้สนิทสนมกันแค่ถือว่าพอรู้จักกันละมั้งคะ เออใช่ทำไมพวกเขาสองคนถึงมาอยู่ที่หอการค้าตระกูลฉินได้ล่ะคะ ฉินอีกล่าว พวกเขาเป็นพนักงานที่ทางหอการค้าเพิ่งจ้างมานะคะ จูลี่พลันกระจ่างทันทีมิน่าละจึงถามต่อว่า พวกเขาทำอะไรในหอการค้าหรือคะ ฉินอีคิดไม่ถึงว่าเธอจะสนใจเรื่องนี้ บางสิ่งบางอย่างเกี่ยวกับทางด้านธุรกิจนะคะ ตอนนี้ยังไม่สะดวกที่จะเปิดเผย คุณจูลี่ดูจะสนใจพวกเขานะคะมีเหตุผลอะไรเป็นพิเศษหรือเปล่าคะ ที่ไปหลิงหลงจงใจเล่าเหตุการณ์ที่ทั้งสามคนพบหน้ากันให้เธอฟังนั้น เป็นเพราะว่าสถานการณ์ในเวลานั้นมันทำให้เธอรู้สึกแปลกประหลาดนิดหน่อย ฉินอีเองก็อยากรู้เช่นเดียวกัน จูลี่ส่ายศีรษะ เปล่าค่ะตอนอยู่บนเรือคุณพวกเขาสองคนนั่งอยู่ทางซ้ายกับทางขวาของฉันพอดี ระหว่างนั้นพวกเขาไม่ได้พูดคุยกันเลยแม้แต่ประโยคเดียว คิดไม่ถึงว่าพวกเขาจะมาปรากฏตัวอยู่ที่นี่ด้วยกัน ก็เลยรู้สึกแปลกใจนิดหน่อยนะคะ หากเป็นความลับทางธุรกิจก็ขอโทษด้วยที่ฉันถามมากเกินไป ท่านประธานไม่ต้องใส่ใจนะคะ ความจริงก่อนหน้านี้เธอไม่มีความสนใจใดๆต่อหลัวคังอันจริงๆไม่เพียงแต่จะไม่รู้สึกสนใจแต่กลับรู้สึกค่อนข้างรังเกียจเสียด้วยซ้ำ ผู้ชายที่ปากหวานและขี้ขลาดแบบนั้นไม่ได้อยู่ในสายตาของเธอเลย คนที่ทำให้เธอรู้สึกสนใจจริงๆก็คือหลิงยวน เวลานี้ทั้งสองคนต่างเข้ามาทำงานอยู่ในหอการค้าตระกูลฉิน ทั้งฉินอียังบอกว่าเกี่ยวข้องกับความลับทางธุรกิจ ไม่รู้ว่าหอการค้าอันดับหนึ่งในเมืองปูเชวิยอจ้างคนอย่างหลัวคังอันมาทำไม เธอจึงเกิดความรู้สึกสนใจต่อหลัวคังอันขึ้นมาทันทีเช่นกัน อาชีพของเธอทำให้เธอรู้สึกสนใจต่อความลับทุกๆอย่าง ส่วนเรื่องที่หลัวคังอันคิดอยากจะจีบตัวเองบนเรือคุณ แล้วก็ยังมีเรื่องที่เขาตกใจกลัวจนมากอดขาของตัวเองเอาไว้ เหล่านั้นล้วนแต่เป็นเรื่องที่ผ่านไปแล้วจูลี่เองก็ไม่มีอะไรเสียหายภายใต้สถานการณ์ที่ยังไม่รู้ความจริงทั้งหมด เธอไม่มีความจำเป็นต้องพูดอะไรให้คนอื่นเสียหาย เรื่องบางเรื่องเป็นเรื่องที่ตัวหลัวคังอันทำผิดแล้วนึกหวาดกลัวไปเอง อันที่จริงคนอื่นไม่แน่ว่าจะต้องใส่ใจ จูลี่กล่าวจบก็ยื่นมือไปด้านข้างเพื่อขอสัญญาที่เตรียมเอาไว้เรียบร้อยแล้วก่อนจะกล่าวกับฉินอีว่าท่านประธานฉินเชิญดูสัญญาก่อนค่ะถ้าสัญญาไม่มีปัญหาอะไรแล้วก็พวกเราสามารถเซ็นสัญญาได้เลยหรือเปล่าคะ ในสายตาแฝงไว้ด้วยความหวังอยู่เล็กน้อยตอนที่นั่งรออยู่ก่อนหน้านี้เนื่องจากไม่ได้เจอฉินอีสักทีทำให้เธอรู้สึกหวั่นใจขึ้นมาเล็กน้อยกังวลว่าฉินอีจะเปลี่ยนใจหรือเปล่าเพราะว่านี่เป็นข้อตกลงทางธุรกิจรายการแรกของสถานีออกอากาศยิ่งไปกว่านั้นยังเป็นข้อตกลงทางธุรกิจที่มีจำนวนเงินมหาศาลด้วยฉินอีใจปั้มจ่ายเงินก้อนใหญ่ขอเพียงได้เงินก้อนนี้มามันก็พอจะเป็นค่าใช้จ่ายของทางสถานีออกอากาศไปได้มากกว่าครึ่งปี สิ่งสำคัญก็คือสัญญานี้มีระยะเวลาห้าปีสำหรับจูลี่แล้วถือว่าสำคัญอย่างมาก ตอนนี้สัญญายังไม่ได้มีการเซ็นลงนามใดๆแล้วว่าจะไม่ให้จูลี่เป็นกังวลได้อย่างไร ชินอีตอบรับค่ะอย่างไม่ลังเลก่อนจะเหลียวหน้าไปถามไปหลิงหลงว่าเธอตรวจสอบสัญญาดูหรือยัง ไปหลิงหลงตอบว่าตรวจดูแล้วค่ะไม่มีปัญหาอะไรค่ะเดิมทีจะให้ท่านประธานลองตรวจดูแต่ก่อนหน้านี้ท่านประธานกำลังจัดการเรื่องด่วนอยู่ฉันเลยเกรงว่าจะรบกวนเวลาท่านประธานถ้ายังไงท่านประธานจะลองตรวจดูอีกครั้งไหมคะ ชินอีส่งยิ้มไปทางจูลี่ทันทีคุณจูลี่ถ้าอย่างนั้นฉันขอดูสัญญาหน่อยนะคะ ได้ค่ะจูลี่พยักหน้าหองึกงึกรีบยื่นสัญญาส่งให้เธอไหนเลยจะบอกว่าไม่ได้สถานีออกอากาศจะเซ็นสัญญากับหอการค้าตระกูลฉินแล้วว่าจะบีบให้ประธานของหอการค้าตระกูลฉินเซ็นสัญญาโดยไม่ตรวจดูสัญญาได้อย่างไร ชินอีรับเอาสัญญามาเปิดอ่านดูอย่างละเอียดในทันทีทำเหมือนว่ากำลังตรวจดูสัญญาทีละข้อข้อ ความจริงเธอได้อ่านสัญญาฉบับนี้มาก่อนแล้วและเธอก็ได้ตกลงแล้วเวลานี้เธอเพียงแค่ต้องการถ่วงเวลาเท่านั้น จูลี่รอคอยอยู่ข้างๆอย่างอดทนคอยสังเกตดูสีหน้าและปฏิกิริยาของชินอีจู่ๆเห็นชินอีขมวดคิ้วขึ้นมาเล็กน้อยเธอเองก็รู้สึกหวั่นใจตามขึ้นมาด้วยเช่นกันกลัวว่าจะมีปัญหาอะไรจนทำให้ไม่สามารถเซ็นสัญญาได้ ผู้ชายคนหนึ่งที่ยืนอยู่ด้านหลังเธอคือเหมยเหยี่ยนเขาคือคนที่คอยจัดการงานต่างๆภายในสถานีออกอากาศแล้วก็เป็นคนที่หิงอเทาซึ่งเป็นหัวหน้าฝ่ายบริหารงานทั่วไปส่งมาทำงานที่สถานีออกอากาศเพื่อคอยช่วยเหลือจูลี่เพื่อให้มั่นใจว่างานภายในสถานีออกอากาศจะดำเนินไปอย่างราบรื่นในเวลานี้เมื่อเห็นท่าทีแปลกๆของชินอีเขาเองก็ขมวดคิ้วขึ้นมาเล็กน้อยไม่ได้เช่นกัน เขาได้เคยรายงานเรื่องเซ็นสัญญากับทางหิงอเทาไปแล้วจากที่หิงอเทาว่ามาการเซ็นสัญญาน่าจะไม่มีปัญหาอะไรหอการค้าตระกูลฉินน่าจะสนับสนุนทางสถานีออกอากาศส่วนสาเหตุเป็นเพราะอะไรก็รู้รู้กันอยู่ แต่เมื่อดูจากสถานการณ์ในตอนนี้คล้ายมันจะไม่ได้ราบรื่นขนาดนั้นแล้ว ชินอีเหลียวหน้ากลับไปถามไปลิงหลงช่วงเวลาออกอากาศไม่อาจกำหนดได้แต่จะให้ความสำคัญกับทางหอการค้าตระกูลฉินเป็นอันดับแรกหมายความว่าอย่างไร เมื่อได้ยินคำถามนี้จูลี่ก็รีบอธิบายว่าท่านประธานฉินคืออย่างนี้ค่ะคือไม่มีใครจะรับรองได้ว่าจะไม่เกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิดอะไรขึ้นดังนั้นจึงระบุเช่นนี้เพื่อไม่ให้ทุกฝ่ายถูกผูกมัดจนเกินไปจะได้ไม่เกิดความขัดแย้งกันในภายหลังนะคะ ภายในใจฉินอีทราบดีแต่ภายนอกกลับแซงทำเป็นไม่เข้าใจกล่าวว่าเหตุการณ์ไม่คาดคิด เหมยเหยี่ยนที่อยู่ด้านหลังจูลี่กล่าวขึ้นมาทันทีท่านประธานฉินคือแบบนี้ครับสถานีออกอากาศนั้นอยู่ภายใต้การบริหารของเมืองปู่เชวี่ยอบางทีอาจจะเกิดเหตุการณ์ที่จู่ๆทางสำนักงานเจ้าเมืองต้องการจะออกอากาศพวกเราต่างก็ไม่มีอำนาจอะไรไปปฏิเสธได้ในส่วนนี้มีคำอธิบายอยู่ในด้านหลังของสัญญาครับ เขาจงใจเอ่ยถึงสำนักงานเจ้าเมืองขึ้นมาเพื่อเตือนฉินอี ฉินอีร้องอ้อออกมาพยักหน้าแสดงออกว่าเข้าใจท่าทางดูพูดง่ายทีเดียว แต่หลังจากนั้นเธอยังมีคำถามอีกมากมายพวกไปหลิงหลงแล้วก็ยังมีพวกจูลี่ต่างล้อมอยู่ข้างกายเธอค่อยอธิบายให้เธอฟังจนเข้าใจทีละข้อข้อ เวลาค่อยๆผ่านไปคนที่มีเรื่องให้พูดคุยกันทางด้านนี้ไม่รู้สึกอะไรแต่คนที่รออยู่ทางด้านนั้นเริ่มหมดความอดทนแล้ว โกซิงที่เป็นผู้ติดตามใกล้ชิดของพานหลิงอวินเดินไปเดินมาอยู่ตรงทางเดินด้านนอกห้องรับแขกจู่ๆฝีเท้าพลันหยุดชะงักอยู่ตรงด้านข้างประตูห้องห้องหนึ่งเงี่ยหูฟังอะไรบางอย่าง คนของตระกูลพานยังรอท่านประธานอยู่เลยรอก็รอไปสิคงไม่ใช่ว่าท่านประธานจงใจปล่อยให้พวกเขารอหรอกนะ อย่าพูดเหลวไหลท่านประธานมีธุระจริงๆต้อนรับแขกอยู่ในห้องรับแขกตรงหัวมุมนั่นไงล่ะ ใครเหรอถึงกับทำให้คนจากตระกูลพานต้องนั่งรอนานขนาดนี้เลยเหรอ ไม่รู้จักคนที่มาคุยธุรกิจกับหอการค้าตระกูลฉินไม่ได้มีแต่ตระกูลพานตระกูลเดียวได้ยินว่าตระกูลโจก็มาที่เมืองปู่เชวี่ยอเหมือนกันไม่รู้ว่าคนที่มาจะใช่คนจากตระกูลโจหรือเปล่าแต่ถ้าถึงขนาดทำให้ท่านประธานต้องปล่อยให้คนจากตระกูลพานนั่งรออยู่แบบนี้ดูแล้วคนที่คุยกับท่านประธานอยู่น่าจะไม่ได้ด้อยไปกว่าตระกูลพานหรอกมั้ง โกซิงที่อยู่ด้านนอกประตูฟังบทสนทนาของคนที่อยู่ด้านในอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะชะโงกหน้าแอบมองผ่านช่องประตูที่ปิดไม่สนิทเข้าไปมองเห็นหญิงสาวสองคนกำลังเตรียมถาดผลไม้ โกซิงก้าวเบาๆเดินผ่านไปเดินมาถึงตรงมุมทางเดินแล้วมองเข้าไปเขาพบว่าตรงประตูห้องห้องหนึ่งที่อยู่ปลายสุดของทางเดินมีผู้คุ้มกันของฉินอีคอยยืนคุมอยู่แสดงให้เห็นว่าฉินอีอยู่ด้านในห้องนั้นจริงๆ การปรากฏตัวของเขาทำให้ผู้คุ้มกันมองมาโกซิงแซงทำเป็นเดินเล่นมาถึงตรงนี้โดยไม่ตั้งใจก่อนจะหมุนตัวเดินกลับไป เมื่อพ้นสายตาของผู้คุ้มกันมาแล้วโกซิงก็รีบเดินเข้ามายังห้องรับแขกทันที คานหลิงอวินกำลังยืนกอดอกอยู่ตรงด้านหน้าหน้าต่างตอนนี้เทออนอมาเกือบสองชั่วโมงแล้วแต่ก็ยังไม่ได้พบฉินอีเสียทีภายในใจรู้สึกโมโหเป็นอย่างมากรู้สึกว่าฉินอีกำลังวางมาดอวดดีกับเธออยู่ คุณหนูโกซิงเดินมาข้างกายเธอนำเอาบทสนทนาที่แอบฟังมาเมื่อครู่นี้กระซิบกระซาบบอกเธอเบาๆคานหลิงอวินเหลียวหน้ากลับมาทันทีกำลังคุยกับคนของตระกูลโจอยู่ หรือว่าเจ้าหยวนเฉินมาถึงก่อนเราโกซิงกล่าวน่าจะไม่ใช่ตระกูลโจครับคนของเราคอยจับตาดูเจ้าหยวนเฉินอยู่เจ้าหยวนเฉินยังอยู่ในที่พักถ้าเขาออกมาทางเราก็คงจะได้รับแจ้งแล้วส่วนคนที่อยู่ภายในห้องนั้นเป็นใครก็ไม่ทราบด้านนอกห้องมีผู้คุ้มกันของฉินอีอยู่ผมไม่สะดวกเข้าไปใกล้แต่นี่ก็พิสูจน์ให้เห็นว่าฉินอีอยู่ในนั้นจริงอย่างที่ผู้หญิงสองคนนั้นพูดครับ ผู้หญิงสองคนนั้นพูดถูกต่อให้ไม่ใช่ตระกูลโจแต่ดูแล้วคนที่มาจะต้องเป็นคนสำคัญอย่างแน่นอนไม่อย่างนั้นคงไม่มีทางปล่อยให้พวกเรารอแบบนี้ คานหลิงอวินบิดคอไปมาหรือว่าจะเป็นพวกที่อยู่ด้านนอกแคว้นเซียนคุณกว่างสอดมือเข้ามายุ่ง โกซิงกล่าวตอบยากครับถ้าในมือตระกูลฉีนมีเนื้อชิ้นใหญ่อยู่จริงๆมันก็เป็นไปได้ยากที่จะไม่ให้คนอื่นจับจ้องมาครับ เฮ้อคานหลิงอวินหมุนตัวเดินออกไปไปฉันก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าเป็นผู้สูงส่งมาจากไหน โกซิงรีบเดินตามเข้าไปยื่นมือขวางเอาไว้คุณหนูครับที่นี่คือเมืองปูเชวิยอถ้าบุกเข้าไปเกรงว่าจะไม่ค่อยเหมาะครับ คานหลิงอวินกล่าวอย่างโมโหหรือจะรอให้ฝ่ายนั้นคุยกันจนเสร็จเรียบร้อยก่อน ต่อให้เป็นแบบนั้นจริงอย่างน้อยฉันก็ต้องรู้ให้ได้ว่าอีกฝ่ายเป็นใครใช่หรือเปล่าถ้าสุดท้ายไม่รู้แม้กระทั่งว่าใครสอดมือเข้ามายุ่งแล้วฉันจะไปอธิบายกับทางตระกูลได้อย่างไร แค่ตระกูลฉินฉันบุกเข้าไปแล้วว่าจะทำไมฉันมั่นใจว่าฉินอีไม่กล้าฉีกหน้าฉันง่ายๆแน่ถอยไป เธอกล่าวพลางปัดมือที่ขวางอยู่ออกจากนั้นก้าวอาจอาจเดินออกไป คนกลุ่มหนึ่งได้แต่ต้องเดินตามไป ทันทีที่เดินมาถึงทางเดินก็เจอกับหญิงสาวสองคนที่ยกถาดผลไม้ออกมาพอดี คุณพานคะหญิงสาวสองคนที่ถือถาดผลไม้โค้งตัวเคารพ พานหลิงอวินเหวี่ยงมือออกไปปัดถาดผลไม้ที่อยู่บนมือของหญิงสาวคนหนึ่งร่วงตกลงบนพื้น หญิงสาวทั้งสองคนคล้ายตกใจเป็นอย่างมากรีบยืนชิดกำแพงทันที พานหลิงอวินระบายอารมณ์แล้วเดินไป หญิงสาวสองคนสบตากันรีบหมุนตัวเดินออกไปเช่นกัน จุลภาคจุลภาคพวกฉินอีกำลังพูดคุยเรื่องสัญญากันอยู่จู่ๆด้านนอกพลันมีเสียงตะโกนดังขึ้นมาหยุด คุณเป็นใคร จากนั้นก็มีเสียงของพานหลิงอวินดังแว่วเข้ามาให้ฉินอีออกมาเจอฉัน คนที่อยู่ภายในห้องสบตากันต่างไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นทำไมถึงได้มีคนมาตะโกนโหวกเหวกอยู่ตรงนี้ได้ ชินอีเอียงศีรษะบอกไปหลิงหลงเล็กน้อยออกไปดูหน่อยว่าเกิดอะไรขึ้น ไปหลิงหลงรับคำรีบเดินออกไป ยังมีแขกรอฉันอยู่พวกเรารีบคุยกันต่อเถอะค่ะชินอีส่งเสียงเรียกก่อนจะสอบถามรายละเอียดภายในสัญญาต่อ ไปหลิงหลงเดินออกมาแล้วปิดประตูจากนั้นเดินผ่านผู้คุ้มกันออกมาเมื่อได้พบคนก็คล้ายรู้สึกประหลาดใจเล็กน้อยรีบกล่าวถามว่าคุณพานเกิดอะไรขึ้นหรือคะ พานหลิงอวินแค่นหัวเราะชินอีอยู่ด้านในใช่ไหม ไปหลิงหลงพยักหน้าอยู่ค่ะพานหลิงอวินกล่าวปล่อยให้พวกฉันรอนานขนาดนี้มันหมายความว่าอย่างไร ไปหลิงหลงกล่าวคุณพานคะท่านประธานกำลังคุยธุระกับแขกอยู่ต้องขอโทษจริงๆค่ะที่ปล่อยให้คุณรอนานคุณช่วยรออีกสักครู่ได้ไหมคะท่านประธานคุยใกล้เสร็จแล้วค่ะ พานหลิงอวินกล่าวฉันไม่รู้หรอกนะว่ามีแขกสำคัญจริงๆหรือว่าจงใจปล่อยให้พวกฉันรอยังไงก็ขอดูด้วยตาตัวเองดีกว่ากล่าวจบก็ทำท่าคล้ายจะเดินบุกเข้าไปด้านใน ไปหลิงหลงถอยหลังไปก้าวหนึ่งอย่างรวดเร็วมีคนสองคนเข้ามาขวางพานหลิงอวินเอาไว้ทันทีไปหลิงหลงกล่าวเสียงขึงขังอยู่ด้านหลังสองคนนั้นว่าคุณพานพวกเราเห็นคุณเป็นแขกช่วยไว้หน้ากันด้วยค่ะท่านประธานกำลังคุยธุระกับแขกสำคัญอยู่ด้านในจริงๆห้ามเข้าไปรบกวนค่ะ พานหลิงอวินมองดูคนที่เข้ามายืนขวางทำไม คิดจะลงมือกับฉันเหรอทันทีที่กล่าวประโยคนี้ออกไปด้านหลังเธอก็มีคนก้าวออกมาทันที ไปหลิงหลงกล่าวไม่กล้าค่ะแต่ตอนนี้คุณเข้าไปด้านในไม่ได้ค่ะ ยิ่งห้ามเช่นนี้พานหลิงอวินก็ยิ่งคิดว่าด้านในต้องมีอะไรบางอย่างที่ต้องปิดบังตัวเองอยู่เป็นแน่ถ้าฉันจะเข้าไปให้ได้ล่ะ ไปหลิงหลงขมวดคิ้วเอาแบบนี้แล้วกันค่ะคุณพานเดี๋ยวฉันจะเข้าไปแจ้งท่านประธานให้ค่ะว่าคุณต้องการจะเข้าไปกล่าวจบก็พยักหน้าเล็กน้อยรีบเดินกลับเข้าไปด้านใน พานหลิงอวินเองก็ไม่กล้าอวดดีถึงขนาดลงไม้ลงมือที่นี่เพราะอันที่จริงที่นี่คือถิ่นของคนอื่น โกซิงที่อยู่ข้างๆหยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมารับสายจากนั้นกระซิบกระซาบข้างหูพานหลิงอวินว่าเจ้าหยวนเฉินกำลังมาที่นี่ครับ พานหลิงอวินส่งเสียงเห่อออกมาไม่ได้กล่าวอะไร ไปหลิงหลงที่เข้าไปในห้องรีบเดินไปรายงานอยู่ข้างกายฉินอีท่านประธานค่ะเป็นคุณพานหลิงอวินจากเมืองเทียนกู่ค่ะเธอต้องการเข้ามาข้างในให้ได้ค่ะ ฉินอีเงยหน้ากล่าวว่าเราบอกให้เธอรอเดี๋ยวไม่ใช่เหรอ มาที่นี่แล้วคิดจะบุกเข้ามาแบบนี้เห็นที่นี่เป็นเมืองเทียนกู่หรือยังไง บอกเธอว่าฉันกำลังคุยธุระกับแขกอยู่ให้เธอรอไปก่อน ไปหลิงหลงกล่าวอย่างลำบาก